Local Food Trip แนวคิดกระตุ้นเศรษฐกิจเมืองรองด้วยร้านในตำนาน ถ้าเหตุและผลของการไปเที่ยวเมืองใดเมืองหนึ่ง คือแลนด์มาร์คสวยๆ ที่เที่ยวดังๆ โอกาสของเมืองใหญ่ๆ ปฏิเสธไม่ได้เลยครับ ว่ามีมากกว่าแน่นอน เพราะเขามีทั้งงบประมาณ ภูมิศาสตร์ แล้วก็ศักยภาพในหลายๆ ด้าน มีมากกว่าเมืองเล็ก ๆ แน่นอนครับ เช่นเดียวกับบ้านเกิดของผมที่จังหวัดแพร่ครับ ผมตั้งคำถามอยู่นานเลยว่าทำไมนักท่องเที่ยวต้องมาเที่ยวที่บ้านเรานะ ประสบการณ์ที่จะได้จากบ้านเรา มันจะสู้เมืองอื่นได้จริงๆเหรอ มันคุ้มไหมกับการที่จะต้องขับรถมา เพราะว่าเครื่องบินก็ไม่มีมาลงครับคำตอบแบบไม่โกหกเลยนะครับ เราเป็นมวยรองเขาจริงๆครับ แต่จากการที่ผมได้กลับบ้าน ผมว่าผมเจอหมัดเด็ดครับ สิ่งนี้มันคืออาหารที่คนในจังหวัดกินกันมาอย่างยาวนานนี่แหละครับ อยู่มาได้ ยี่สิบสามสิบ ปีไม่อร่อยก็ให้มันรู้ไป อย่างร้านเย็นตาโฟประตูชัยของเพื่อนผมเนี่ยฮะ ห้าสิบ ปีขึ้นเลยนะครับ แล้วลองดูคิวครับทุกคน คือนานแค่ไหนคนก็จะรอนะครับ
โอ้รุ่นสามแล้วครับ
รุ่นสามแล้วนะ
สามรุ่นสี่แล้ว
อีกร้านนี่คือร้านข้าวมันไก่ปักกิ่งครับ ตอนเช้าผมก็จะตื่นมากินตลอดเลย กินตั้งแต่ป หนึ่งครับ ตอนนี้ผม สามสิบสอง แล้วก็ยังกินอยู่นะครับทุกคน ร้านที่อยู่คู่คน local นี่แหละครับ จะเป็นหมัดเด็ดให้กับมวยรองอย่างเราได้ ร้านไหนที่คนแพร่กลับมาแล้วต้องกินให้ได้ในร้านนั้นแหละครับ โปรโมทเขาให้เต็มที่เลยฮะ ทุกภาคส่วน รสชาติที่คนแพร่กินมาเกือบ ยี่สิบ ปีบวกเป็นแบบไหนนักท่องเที่ยวมามันก็ต้องมีประทับใจกันบ้างเลยฮะ ซึ่งยอมรับเลยนะครับว่าที่แพร่นี่มีเยอะมากจริงๆ อย่าง top list ของผมนี่ก็จะมีตำแคบหมูป้าหน่องนะฮะ ก๋วยเตี๋ยวลุงป๋าข้าวซอยเจ๊เล็กนะครับผม เพื่อนๆจากที่อื่นมากินก็บอกว่าอร่อยครับทุกคน ก็กลับมาคิดนะฮะ เพราะคนมันน้อยครับ ไม่อร่อยจริงนี่อยู่ไม่ได้จริงๆครับ ผมเชื่อว่าอาหารมันดึงดูดคนดึงดูดนักท่องเที่ยวได้กระตุ้นเศรษฐกิจได้จริงๆครับ ดูอย่างตั๊กบ้านโตที่จังหวัดอุทัยครับ ไกลแค่ไหนคนกรุงเทพก็ขับรถไปต่อคิวกัน จังหวัดอื่นที่เป็นมวยรองก็เช่นกันนะครับ มาช่วยกันโปรโมทร้านดังในจังหวัดคุณให้ทุกคนรู้จักครับ เพราะร้านที่คน local รักอาจเป็นเหตุผลใหม่ที่ทำให้ใครสักคนหนึ่งออกเดินทาง เป็นกำลังใจให้สาย local food influencer ทุกคนด้วยนะครับผม ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม The Localist ไว้ด้วยนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ